ซับแมน
หอมๆไปเลยครับ
หอมๆพี่น้อง นี่ครับแบบธรรมชาติเท่าดีพี่น้องบ่ต้องไปปรุงเติมปรุงแต่งอีหยังทั้งสิ้นครับน้อง
ไก่หมุน
ใจหมุนครับพี่น้องหมุนนี้ครับพี่น้อง
บ่หมุนบ่หมุนมาเลย
หมุน เอง
บ่หมุนมาเลย
หมุนเอง
เฮ็ดให้ตามอยู่แล้วครับบ่ห่วงหรอกครับ
นี่กำลังตำไงก็ตำน้ำจิ้มบ่
ตำเครื่อง
เครื่องครับเครื่อง
ตำเครื่องเนาะ
มันยังมัน
หั่นตะไคร้ลงไป
พี่ตะไคร้ลงไปครับพี่น้อง
บ่มีดอกปิ๊บมื้อนี้
ปีบก็หายากยาก เปลี่ยนเป็นเมนูใหม่เลยครับพี่น้องวันนี้ เบิ่งการแต่งตัวผมนี่เข้ากับบรรยากาศพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศวะ ไว้คนอีสานเฮาตอนนี้นี่พี่น้องเฮ้ยยังผาแพร่บ่
ผักขะม้า
ผามา ผามา ซอยเข้าไปพี่น้องซอยเข้าไป ซอยมักซอยเอาแม่นบ่พี่น้องซอยดีด้วยซอยยิกๆๆน่ะ เนี่ยเขาเรียกว่าบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาเฮาอีหลีครับพี่น้อง ตามวิถี ชีวิตของอีสาน ครับพี่น้อง
คักขนาดเลยนี่
ทาไทยมือ เป็นมือ ครับพี่น้องคนคนครับพี่น้องคนคนคน ก็บีบคั้นเข้าไปครับพี่น้องให้ พวกเนี้ยมันเข้ากันนะครับพี่น้องนี่แล้วก็ยัดเข้าไป นั่นเข้าไปเลยพวก เป็นสมุนไพรต่างๆครับพวกนี้ครับกระทิงข่าตะไคร้ครับพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเบิ่งเอาเลยครับเนี่ย นั่นเข้าไป ต่อไปเป็นตัวที่สองพี่น้อง ขั้นอีกแล้วครับพี่น้องขั้นอีกแล้ว
ย่างทั้งหมดจักตัวมื้อนี่
สองตัวสองตัว
ตัวผู้ตัวแม่ไก่นี่
โอ้เบิ่งยากอีตัวผู้ตัวแม่นี่ ไปตัดไม้ยาวๆเผื่อวันมันเสียบ
ไม่มีนั่นนี่
เขาแก่แล้วก็หมุนกันพี่น้อง
ละ ตัดตัดตัด
มันตัดไปเลยดิ
สุดยอดเลย
โอ้พี่น้องไอ้ พี่น้องเดี๋ยวเข้าไปหา กอ ไผ่ที่ว่ามันแห้งๆนิดนึงนะเพื่อว่าจะไม่เป็นเข็ดเป็นข้านมันพี่น้อง เดี๋ยวเขาตัดภาพไปตอนนี้เขาไปเสียบไก่เลยพี่น้องไป
ไฟแห้งไฟแห้งคนไหนจะเข้าสิ
ครับพี่น้องครับ แล้วก็หมุนครับพี่น้องหมุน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 ครับพี่น้อง
หมุนไปดอกมันไปมัด
ตอนนี้เฮากลับมายามแล้วครับพี่น้องหลังจากที่ว่า
เอากล้องน้ำเลยบ่นี่
เฮาตัดไม้แล้วมาเสียบน้องก็หามาเบิ่งความเหม็นความหอมของมันครับพี่น้อง ครับบรรยากาศพี่น้องนี่ครับ มีผู้ซอยอยู่ครับน้อง เนี่ยพี่น้องมึงเอาเด้อพี่น้องเด้อว้าชอบ ซับแมน
หอมๆไปเลยครับ
หอมหอมพี่น้อง นี่ครับแบบธรรมชาติเท่าดีพี่น้องไม่ต้องไปปรุงเติมปรุงแต่งอีกอย่างทั้งสิ้นครับน้อง นี่ ไป หมุนดีครับน้อง
บ่หมุนบ่หมุนมาเลย
หมุนเองวะ
บ่หมุนมาเลย
หมุนเอง
ไกลพี่น้องนี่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  โอ้ สุดยอดครับ ไก่หมุนครับน้อง ไก่หมุนของแท้ นี่ครับพี่น้อง นี่มีแซ่บบ่ นี่ครับ ต่อไปถึงขั้นตอนในการซับพี่น้องมาตามผมมา
ตอง
โอ้หอมมากเลยพี่น้องครับบอกเลยหอมมากเลย
เอาแก้วนี่ อันนี้เอาก่อน
เนี่ย นี่
เอาย่างต่อดึง
นี่
จับให้
ตัวนี้พี่น้อง ยังไม่สุกกลับมาย่างก่อน
หางมันเลย
ครับผมพี่น้อง
เอาหั่นเลยเฮา
หอนเดือเนาะ
ดูซอยครับพี่น้อง การซอยนี่มันต้องมีวิธีการซอยครับพี่น้องคันซอยบ่เป็นนี่คือบ่ได้กินเด้พี่น้อง หอมอีหลีพี่น้องป๊าดกินคักกินเนี่ยหอมคักหอมเนี่ย เอีย เอีย
โอ้โห
เอียครับ ย่อยเลยย่อยเลย
รู้ว่า
เนี่ย
เนื้อขาวขนาด
เนื้อขาวครับใกล้บ้านแท้ๆ
ใบตองมาห้องจะหน่อยดู
มันบ่ละใจ
เบิ้ง
มีดเฮา
โอ้ยอด
มีดเฮานี่ก็คมๆดอก
ยอดเลย
โอ้ย สั่งตัวมาจากญี่ปุ่น เป็นมีดนี่ เบิ่งการเฉียดของหัว ฟันเข่าขนาดไหน ต้องรอตาม
เหมือนเฮาฉีกเอาเลยนะ
หอด อันนี้ก็
จับเราไปต้ม เจ๊
เป็นไง
หันไปทางคุณตัว อืม
เบิร์ดสำนักครับ
อืม
โจรบ่
ฮะ
บ่แม่นบ่
เข้มบ่
บ่ดีเลยแซ่บครับเนี่ยอยากได้เนาะ
โอ้
เนื้อปลาแห้ง
ไม่อยากเนี่ย
โคตรนัวเลย
ไก่บ้านเนาะ
โคตรนัว
ไก่หน้า ไก่ป่าอ่ะ
โคตรนัวเลย
ป๊าด แซ่บเลยเนาะ
บ่สุกจังน่ะ
เดี๋ยว
อันนั้นตรงนั้นค่ะ
ฮะ
กระดูกมันน่ะ
บ่เป็นหยังเนื้อในมัน
อ๋อ หรือว่าไก่มัน
ด้วย
นี่
ด้วยเข้าไปหลายเนาะ
นี่แล้วที่ไหน
แซ่บ
รสชาติเป็นไง
โอ้ไก่หาดาวก็บ่ถือว่าสุดยอด
เสียงว่าไก่เฮานี่ไก่หกดาวตัวนี้
อืม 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 ครับ สุดยอดเลยมั้ง สุดยอด บอกเลยว่าสุดยอด
เอาหั่นหมดแล้วเนาะนี่เนาะ
แมนแมนครับคือหันมานะครับเนาะ
ประมาณโตนึงเนี่ย
ตัวหนึ่ง กินยังไงจะไม่แสบพี่น้อง
โอ้
มัดเมือง
จะมันเสียบคักเว้ย
จิ้มความพี่น้องจิ้มความ
นี่ออเดิร์ฟครับนี่ปลาหมึก ปลาหมึกยักษ์
จบไป
อิ่มแล้วเพิ่นว่า
นี่ ปลาหมึก
เจ้าอิ่มอยู่บ่
กินโชว์พี่น้อง
ออเดิร์ฟเฮาครับผู้ชม ปลาหมึกยักษ์ อบควันพี่น้อง อืม อยู่ให้หมดเอาเถอะ ขึ้นไป
ชีสปะ
ยอดพี่น้อง ยอดมาก
จักบาท
ร้อยไก่หนึ่งตัวครับพี่น้อง เหลือแต่กระดูกพี่น้อง นี่เบิ้งครับ
เห็นไหม
ครับพี่น้องครับวันนี้ผมกินไก่หนึ่งตัวครับเหลือแต่เตะเอ้ย จะมาตีนบ่ได้พี่น้องเท้ามันครับพี่น้อง นี่ครับ แต่ผมขออนุญาตไปกินเด้อเหลือแต่กระดูกครับผม คลิปรายการเห็ดไก่ ไก่ยังวะ
ไก่หมุน
ไก่หมุนบ่เออไก่หมุนครับพี่น้องเออเพราะว่าตอนแรกกะว่าจะเห็ดไก่อบยังกว่า อบฟาง อบฟางสถานที่มันบ่เอื้ออำนวยพี่น้องก็เลยมาเฮ็ดเปลี่ยนใจกันแบบกระทันหันคือเป็นไก่หมุน ครับพี่น้องรับคลิปนี้ครับพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยครับพี่น้องเด้อ รับคลิปนี้ถ้าพี่น้อง มักพี่น้องหยังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมแหน่ อ่อนว่อนละอีหลี ครับสำหรับคลิปนี้ผมไปก่อนนะพี่น้องเด้อครับอิ่มแห้งหลายไปแล้วครับพี่น้องสวัสดีครับ